หมกนะครับ หมกไม่รู้ว่าหลุดไปหรือยังนะครับแต่ว่ามันกัดปุ๊บแล้วมันลงไปหมกโคลนนะครับ ให้เราล้างไว้ก่อนนะครับเพราะว่าปลาหมกเนี่ยมันจะหมกแน่นมากเลยครับถ้าไปรีบดึงนะครับถ้าดึงแรงเกินเนี่ยมีสิทธิ์ขาดได้นะครับผม ดึงไว้นะครับ ไม่ขึ้นแน่เลยเนี่ย กรณีนี้นะครับเราต้องดูว่าสายของเราใหญ่แค่ไหนนะครับสามารถรับแรงดึงได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ลองดึงดูนะครับผม อย่าดึงเกินขีดจำกัดของสายนะครับผม ขึ้นแล้วโอ้โห นี่ครับ เนี่ยครับ ตัวแค่นี้เองครับแต่ว่าการหมกของมันนั้น คือถ้ามันหมกดินเนี่ยหมกแล้วเนี่ยจะแน่นจะตึงมากเลยครับ ตึงมากเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูตรงที่มันหมกนะครับ คือ ดำปีเลยครับเนี่ยครับเนี่ยครับ มันหมกลงไปนะครับขี้โคลนนะครับผม คล้ายๆติดตอครับ นี่ครับ ส่วนมากที่หมกก็จะเป็นพวกน้ำตื้นๆนะครับ หรือว่า ใช้เหยื่อใต้น้ำเนี่ยครับ มันจะชอบหมกนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าหมกปุ๊บเนี่ยแน่นมากเลย ตัวนี้กัดหลิวจัดเต็มนะครับ สีเงิน สภาพหมายก็หมายเมื่อสักครู่เลยครับ ที่ได้ไปตัวหนึ่ง เป็นคลองส่งน้ำนะครับ ฝั่งนี้จะรกมากเลยครับ ก็คือลงไม่ได้เลยรกมากเลย แล้วก็ ฝั่งนี้เป็นปากท่อนะครับ ปากท่อออกไปนู่นข้างทาง ตรงนี้จะเป็นเวิ้งเหมือนเป็นเวิ้งเข้าไปนะครับ เป็นป่า มีที่โล่งให้เราตีดูนะครับ ได้ผลครับ เหยื่อผิวน้ำกัดยากนะครับ ต้องใช้เหยื่อใต้น้ำนะครับ มาช่วย โอเคครับหลิวจัดเต็มนะครับ สีเงินครับผม สุดยอดมากครับ